โยมอาตมาจะมาบอกเรื่องเมียโยมให้รู้
เรื่องเรื่องอะไรครับ เมียผมเป็นอะไรครับ
เมียโยมตายไปนานแล้วเธอโดนรถชน
หา ก็เธอนอนกับผมทุกคืนนะครับพระอาจารย์
แล้วกลางวันเอ็งเคยเจอหรือ
มาแล้วหรือ นี่สา เธอตายไปแล้วหรือ
ใช่พี่ สาโดนรถชน พี่อย่าทิ้งสานะ สาไม่อยากอยู่คนเดียว
เองตายไปแล้ว จะมาอยู่ร่วมกับคนได้อย่างไรกัน
เสือกอะไรวะ กูจะอยู่กับผัวกู คนนอกไม่เกี่ยววะ
แต่เธอตายแล้ว จะมาอยู่กับพี่ได้อย่างไรกันหรือสา
กลับไปที่ของเองเถิดนางสา เองจะมาอยู่กันอย่างไรกับมนุษย์
กูไม่กลับ กูจะอยู่กับผัวกูอย่ามาขวางไม่นั้นกูเอาตาย
อโหสิกรรมให้พี่ด้วยสา ชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เจอกันใหม่